นี่นะครับผมพอเราเข้ามาในเกมนะครับ เราก็จะเจอกับเงินนะครับผมนะ50 ล้านนะครับผมพร้อมกับรถนะครับที่เราสามารถเลือกซื้อเองได้นะครับผมจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูภายในคลิปกันเลยครับผมไปกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมก็สำหรับใครนะครับที่มีประสบปัญหานะครับผมก็คือการดาวน์โหลดเกมไม่ได้นะครับผมหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับลิงก์นะครับสามารถทักเข้ามาทางแฟนเพจได้นะครับผมมา donate ให้ผมนะครับแล้วก็เอาลิงก์เกมปกติไปเลยนะครับไปเล่นเกมมาได้เลยนะครับผมลิงก์ที่มันโหลดเกมได้เอาไปเล่นกันเลยนะครับ donate เพียงไม่กี่บาทนะครับผมหรือว่าใครนะครับที่มีปัญหาอยากสอบถามอะไรต่างๆสามารถทักเข้ามาทางแฟนเพจได้เหมือนกันนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้ล่างคลิปเลยฝากทุกคนมากดไลค์กันด้วยนะครับผมฝากด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับผม เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับผมอยู่กับผมในเกม Car Parking นะครับผมนะหรือว่าเกมที่หลายคนรู้จักนะครับไอเกมแข่งรถนั่นแหละนะครับผมที่หลายคนรู้จักกัน โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจก Car Parking นะครับผมนะ นี่นะครับก็เงินตามที่เห็นเลยนะครับผม แล้วก็รถนะครับมันก็ไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตนะเท่าที่ผมดูนะครับมันก็ไม่มีอะไรอัปเดตมานะครับผมไม่ได้อัปเดตใหม่เลยนะครับ ส่วนเวอร์ชันที่ผมมาแจกนะครับผมเดี๋ยวผมขอเลือกรถผมก่อนนะเอาเป็น ดูก่อนนะมันมีอะไรให้เล่นดีผมชอบขับ Dodge นะครับเป็น Dodge Charger นะครับผมนี่ โอเคนะครับผมมันก็จะมีแต่มาให้นะครับนี่มีแต่มาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เรื่อง ซื้อรถเงินก็จะไม่ลดนะครับผมมีแต่ให้ครบเลยนะครับ3 4 5 6 7มี6แต่นะครับผมในด้านของแต่งทุกอย่างก็ได้หมดนะครับ โช้คอะไรทุกอย่างช่วงล่างโอเคหมดนะครับผมสามารถเอาไปเล่นกันได้เลยนะครับผมนะ นี่นะครับ ได้เลย ก็เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันดูนะครับไปที่ออนไลน์นะครับ กดเริ่มเลย ก็ส่วนถ้าใครอยากเล่นนะครับผมก็สามารถเข้าลิงก์ทางใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับส่วนถ้าใครนะครับทำไม่เป็นก็สามารถไปดูคลิปที่ผมจะสอน ภายในช่องของ Mod me na ได้นะครับผมนะเพราะว่า Mod me na ผมก็จะสอนไว้นะครับผมนะ อันนี้มีเกียร์ MT มานะครับผมนี่สับเกียร์ได้นะครับ เอามาดูสับเกียร์อ๋อนั่นไงสับเกียร์นี่ไป6เกียร์ รอบเหลือๆบอกเลยนะครับว่ารอบเหลือๆนี่200กว่านะครับรอบยังเพิ่งขึ้นมา 4,000 เองนะครับ ยังไม่ดึง7นะ นี่ดึง7รอบแบบโคตรเหลือนะครับ ดูดิ รอบแบบเหลือจัดๆเลยอ่ะ นี่ไปเดไปเด รถผมเริ่มโอ้ยรถผมเริ่มทรงตัวไม่อยู่เอ้ยข้ามเกาะเลย นี่นะครับผมมันก็เล่นได้ปกตินะครับผมสำหรับเกม Car Parking นะครับผมนะ ก็มีครบทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผมนะ เวอร์ชันล่าสุดของมันเลย จากทาง Play Store เลยนะครับผม เดี๋ยวเราขับรถไปไหนกันดีนะครับ อันนี้ผมน่าจะอยู่ทางล่างของ map เลยนะใช่ไม่รู้ว่าไอ้ทะลุน่าจะเป็นทะลุสะพานนะครับ ใช่ไหมโหบน map เลยนี่หว่า แล้วผมมาทำไมเนี่ย ผมไปจุดขายรถกันดีกว่าวะเดี๋ยวมันออกตรงไหนวะเนี่ย นี่ไงออกแล้ว แล้วพอเป็น MT ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราดูว่าเราขับรถถูกทางหรือเปล่านะ โอเคไปครับผม ดึงเกียร์7เลยนะ รถเก่งอะไรวะมียันเกียร์7เฮ้ยมันท้าผมว่ะ เงาอ่ะ 1695 HP นะครับมันท้าผมโอ้รถผมข้ามเกาะเลย โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมหรือว่าเกม Car Parking นะครับใครที่อยากโหลดทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมหรือว่าใครที่ ทำไม่เป็นนะครับสามารถไปดูช่องทางของ Mod me na ได้นะครับผมจะทำการทิ้งไว้ให้นะครับทางใต้ล่างคลิปเหมือนกัน ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็คงประมาณนี้เนาะคงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับก็ถ้าใครชอบผมก็ฝากทุกคนนะครับไปกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือว่ากดติดตามให้ผมนั่นเองเนาะนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กันมากนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะคงไม่มีอะไรไปกว่านี้แล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ